สวัสดีครับ ไม่ได้เจอ กันหลายวันนะ กับมนุษย์ตะขาบนะหนีไปเที่ยวหน่อยนึง กลับมาก็นี่ เราไม่ได้รองเท้าแต่กลับมาก็มีของปลอบใจนะดูอย่างนี้ก็น่าจะทราบกันว่าเป็นรองเท้าจากเมืองจีนนั่นเองแดนมังกรนะครับมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร ทาย ซิถูกไหม น่าจะทายถูกนะ นี่เพิ่งกลับถึงบ้านเลยนะ361 CQT นะครับ CQT เป็นชื่อโฟมนะ มันคือ Flame 4 นั่นเอง นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของเขานะนกมิโร่ นะ นกแห่งสันติภาพ นะครับ เดี๋ยวนี้เขาใส่ใจเรื่อง นี่สิ่งแวดล้อมแบบเดียวกับแบรนด์ใหญ่นะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่ากล่องเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเป็นกล่องลิ้นชักละ สวยงาม นะครับมาดูรองเท้ากัน กลิ่น เลียนแบบกูรู กลิ่น ให้ทาย กลิ่นตั้งแต่เปิดกล่องปุ๊บเหมือนนี่เลยครับ ปารีสนะ เดี๋ยวเอา ไส้ออกหน่อย โอ้โห leaflet มาเป็นพวงเลยนะฮะ บอกอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน Flame 4สีเด็ดขาดมาก มีบอกอะไรมาบ้าง361 CQT Flame นะยังเป็นโฟมเดิมไม่แน่ใจว่าจูนมาหรือเปล่า361 Yes Window Yes Window คือ ช่อง ตรงกลางของเขา นะยังมีอยู่ ช่องที่เราสามารถ มองเห็นได้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ฮึบ สว่างขึ้น RPU RPU คือพื้น นะยาง RPU Carbon Dome Carbon Dome คือชื่อเทคโนโลยีแผ่นใหม่ของเขา นี่ นะครับ Carbon Dome คือบริเวณตรงกลางนี้เป็นแอ่งกลมๆนะ แล้วสังเกตตรงส้นผ่าด้วยนะ เป็นแอ่ง อันสุดท้าย เป็นเรื่องคาร์บอนในการผลิตรองเท้ารักโลกนะ บอกมาไหมไม่ได้บอกนะว่ารองเท้าคู่นี้ใช้คาร์บอนไปเท่าไหร่ปกติเขาจะเขียนมาคู่นี้ เขียนมาอ่ะ27 กรัม สูญเสีย นะ สร้างคาร์บอนขึ้น27 กรัมก็ไม่เยอะนะน้อย รองเท้า235ผมคิดว่าประมาณนั้น11 45 US 11 US 45 EU หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูเบอร์นิดนึงนะว่าเขาเปลี่ยนตามเพื่อนๆไหม11 US 45 EU 290 นะเบอร์มาเป็นมาตรฐาน ของรองเท้าสากลแล้วนะครับ ดูใกล้ๆ สีจี๊ดตามในกล้องนะจี๊ดกว่ากล้องนิดๆก็ด้วยซ้ำ ด้านบนเป็นสีเทานะไม่ได้เป็นสีขาวตอนแรกผมคิดว่าเป็นสีขาว ส้มสะท้อนแสงเหลืองสะท้อนแสง นะครับ ตราเลข3ชัดเจนนะสวยงามนะสำหรับรองเท้า361 upper อะไรเอ่ย upper เป็น mesh นะครับ ที่ว่าอะไรเอ่ยนี่คือ มันคล้าย Pro 3คล้าย Pro 3แต่ความสากน้อยกว่านะมีความลื่นกว่าแล้วก็ ไม่มีช่วงบาด ไม่มีความคมไม่มีตะเข็บ นะ กันชนหน้า ลึกเหมือนกันนะครับ มาดูคาร์บอนโดมเนี่ยเห็นเลยแผ่นไม่ได้เรียบเห็นไหมฮะมันจะดูเป็นลักษณะเป็นแอ่งๆนะครับเงาแวบ เขียนว่าอะไรเนี่ย 86D 92D อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นความแข็งในส่วนต่างๆของแผ่น Quick Bone Dynamic เที่ยวนี้เขาทำแผ่นมาสวย นะเงาแวบเลยลองดู เงาเกือบเท่า Apex Beat นะ Apex Beat เป็นรองเท้าที่ Swift เป็นรองเท้าที่คาร์บอนเงาสวยที่สุดเรียบเนียนที่สุดนะตั้งแต่ผมเห็นมา ผ่ากลาง เป็นแอ่ง นะครับ แต่โดยรอบ เต็มมาเลยนะแล้วก็ยางค่อนข้างเต็มนะเหลือไว้นิดเดียวตรงนี้ตัดออกอาจจะลดน้ำหนักนิดหน่อยเพราะตรงนี้ไม่ได้ไซส์จริงๆนะ ช่วงหลังค่อนข้างลึก นะครับมีปีกด้านหลังท้ายเชิดนะฮะลองสังเกตดูว่าท้ายเชิดขึ้นนิดนึงแล้วตรงนี้ก็ตัดออกนะครับ ลบมุมในการลงเท้าได้ดีนะ คนที่ลงส้นแต่จริงๆไม่ควรลงแถวนี้นะ ถ้าลงขนาดนี้คือจะรู้สึกว่ามัน overstride นะลองดูมุมเชิดเห็นไหม แบบนี้คือมันมากไปโอ้ของผมลงส้นแต่ผมลงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลง ใต้ตัวนะ กลิ้งมาด้านหน้า โฟม แน่น ยังแน่นอยู่ นะ วันนี้เปลี่ยนที่ก็เลยไม่มีชอไม่มีอุปกรณ์อะไร นะครับแน่น แต่ก็มีความนุ่มพอสมควรนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวบีบให้ดูนี่สู้มือ นะ yes window คือช่องนี้เขาเปลี่ยนใหม่คือยังไงคือผมมีความรู้สึกว่ารุ่นเก่า3กับ 3.5 เนี่ย รุ่น 3.0 เนี่ยจะรู้สึกชัดเจนว่าช่วงกลางเท้าผมจะรู้สึกหน่วงนิดๆนะแต่ช่วงรุ่น 3.5 เนี่ยกลางเท้าไม่หน่วงนะครับอันนี้เขาก็เลยปรับมา นี่ สีดำด้านบนนี้คือแผ่น คาร์บอนนะคาร์บอนใหญ่มากนะครับเป็นปีก ทั้งนอกทั้งในเลยเนี่ย ดูใกล้ๆนิดหนึ่งเห็นไหมเอ่ยเห็นละ เห็นไหมฮะแล้วก็โผล่มาถึงตรงนี้ด้วยมีปีกบริเวณนี้ด้วย นะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นละแวบๆเนี่ยนะตรงบริเวณประมาณตรงนี้เนี่ย แล้วก็ด้านใน ก็มีเช่นกันคือ โผล่แผ่นออกมาด้านนอกเลยรับรองว่ากลิ้งรองเท้าทรงนี้จะกลิ้งแน่นอนนะแล้วก็อันนี้จะรองรับกลางเท้าได้ดีขึ้นนะแล้วก็มีสปริงตรงกลางนิดหน่อยอันนี้มโนล้วนๆนะยังไม่ได้ลองวิ่งปุ๊บ กดลง แล้วน่าจะมี response ที่ดีขึ้นเพราะว่าเอาแผ่นใหญ่มากแล้วออกมาไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับรองรับดี ที่จะได้ชัดเจนคือคุณจะได้ความมั่นคงนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงตรงกลางเท้าไม่กว้าง นะครับเลี้ยวพอสมควรแต่ก็ไม่ได้แคบมากนะอย่าไปดูตรงนี้นะตรงนี้มันเลี้ยวเข้ามาเยอะมากแต่ด้านบนต้องดูขอบบนบริเวณนี้ก็ ดูแล้วไม่ดันเท้าจนน่ารำคาญนะแต่ก็ไม่ใช่รองเท้าที่เท้าแผ่กว้างสุดๆนะ ลองบีบโฟมกันดีกว่า นะดูมุมเชิดนิดนึงโอ้โห พอเลยบอลปุ๊บเชิดขึ้นอย่างนี้เลยนะ น่าจะกลิ้งมากเป็นรองเท้าที่กลิ้งแล้วก็ transition ส่งหน้า ถีบออกได้มันมาก บีบบีบ บีบ ประมาณนี้ น่าจะเป็นรองเท้าที่ให้ความมั่นคงดีนะไม่โคลงเคลงคนที่เน้นความมั่นคงน่าจะชอบ ฐานบานออกเล็กน้อยนะ อ่ะลองงอ ท้ายก่อน ท้ายแข็งขึ้น กลางแข็งขึ้นเยอะนะน่าจะ transition ไวขึ้นอีกด้านหน้า แข็ง ปลายกด นะกดง่ายนะไม่ต้องออกแรงเยอะเพราะฉะนั้นการถีบออกน่าจะดีนะครับเดี๋ยวจะลองงอตรงโดมดูตรงโดมเนี่ยมัน คือยังไงหน้าเท้าเราเป็นอย่างนี้มันกดตรงกลางต้องใช้ตรงกลางกดนะเดี๋ยวต้องไปลองว่าวิ่งแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะ รองรับดีไหมจะเด้งส่งดีไหมดีดดีไหมนะเดี๋ยวลอง พรุ่งนี้ ไปลองกัน ด้านในปรับมานะเดี๋ยวนี้ทำเป็น ไม่ได้ทำเป็นกราเฟตนะแต่มี แถบบริเวณนี้ แถบรัดเท้า นะครับทั้งสองด้าน บริเวณนี้นะช่วยกระชับล็อกเท้า เยอะเลยทีเดียวนะอ่ะลองไซส์ดูหน่อย ไม่ลดนะครับ ไม่ต้องลดเพราะว่า นะตอนนี้ไม่ใส่ ถุงเท้า เท้าอยู่ประมาณ นิ้วเท้าที่ยาวที่สุดอยู่ประมาณแค่นี้ เดี๋ยวนะอยู่ประมาณแค่นี้นะไม่ใส่ถุงเท้าไม่ต้องลด แน่นปัก มั่นคงมากไม่ดันอุ้งเท้า นะครับแล้วก็ มีความ กลิ้ง รองเท้า จะทิ่มหน้าจะทิ่มท่าเดียวนะ เอ๊ะแต่ผมว่าโฟม นุ่มขึ้นฮะมันนุ่มๆหนึบๆนะ ไม่ได้กระด้างเท่า 3.0 นะแล้วก็ไม่นุ่มเท่า 3.5 นะอยู่ตรงกลาง ตรงปลายมีกิมมิกนกมิโร่ ดึงได้เต็มที่นะครับไม่ขาดแน่นอน Flame 4ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube นะเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปกันว่าใกล้แล้วล่ะใกล้ได้สรุปแล้วว่ารองเท้า super shoe คู่ไหน รองเท้าแห่งปีคืออะไรนะสำหรับมนุษย์ตะขาบคนบ้ารองเท้าขอบคุณครับ